ณีที่เกี่ยวกับราคาเนี่ยมันผิดปกติไหม ฮะ
ใช่ไหมคุณผู้ชมว่าผิดปกติไหม
มีการตั้งกรรมการตรวจหรือยัง
ยังตอนนี้กำลังหาสาเหตุกันอยู่เนี่ยค่ะ
ฮะ มันทำคู่ขนานกันไปได้นะ หรือจะมองว่าในยุคนั้นสมัยนั้นมันอาจจะตกรุ่นไหม
อุ้ยตกรุ่นยิ่งต้องถูกเลยค่ะ
ไม่หมายถึงราคาตอนนี้มันตกรุ่นไปแล้วไง
อ๋อตอนนั้นมันก็เลยแพงเท่านั้น
มันตกรุ่นไปไม่ได้ไหมนี่พยายามคิดเข้าข้างเลยนะเนี่ย
เป็นไปได้ไหมคะคุณผู้ชมว่า สมัยก่อนอย่างโทรศัพท์บ้านเนี่ย โทรศัพท์อนาล็อก
อ๋อกรมบัญชีกลางเป็นผู้ตรวจสอบน้อง กรมบัญชีกลาง อ้าว กรมบัญชีกลางยังนิ่งๆฉันอยู่ดีๆ ฮะ กรมบัญชีกลางเหรอ ไหนน้องเอาพี่ไปไหน
อ๋ออันนี้ป่ะคะ อ๋อผลการตรวจสอบของสตง.ปีงบประมาณ 54 ถึง 65
โดยกองตรวจสอบภาครัฐกรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบต่อสตง.ปี 54-65 ส่งให้รัฐมนตรีคลังเสนอครม.รับทราบ 11 ครั้ง เพื่อเสนอต่อรัฐสภา ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน 2561 รายงานผลตรวจเริ่มขึ้นครั้งแรกหลังจากคสช.รัฐประหารยึดอำนาจการปกครอง โดยหัวหน้าคสช.และนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจนายกมอบหมายปลัดกระทรวงต่างๆทำหน้าที่แทนรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงการคลังในขณะนั้นนำรายงานการตรวจสอบสตง.ประจำปี 54-55 ส่งให้หัวหน้าคสช.รับทราบ 26 สิงหาปี 57 รายงานการตรวจสอบสตง.ปี 54-55 2 ปีนั้น ระบุว่าการจัดซื้อจัดจ้างการออกแบบอาคารสตง.2 โครงการ อาจไม่เป็นไปตามระเบียบราชการดังต่อไปนี้ท่านผู้ชม 1. การจ้างให้ผู้บริการออกแบบโครงการก่อสร้างสถาบันธรรมาภิบาลระยะ 2 12.28 ล้าน โดยวิธีคัดเลือกแบบจำกัดข้อกำหนด ไม่ได้ดำเนินการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี 2. การจ้างออกแบบโครงการอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ปทุมธานี วงเงิน 25.80 ทำไมปทุมธานี นี่จตุจักร อาจทำให้สตง.ไม่ได้เป็นผู้เสนองานที่มีคุณสมบัติเหมาะที่ไม่ได้ผู้เสนองานที่มีคุณสมบัติเหมาะที่สุด แนะนำให้กรรมการจัดซื้อจัดจ้างปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังรอบคอบและถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่ประกาศเชิญชวน เพื่อไม่ให้เกิดความแตกต่าง ส่วนประเด็นเรื่องเงินงวด มันจะเป็นรายละเอียดมากเลย อ้าวแต่ว่ากรมบัญชีกลางจะดูฝักบัวไหม
ใช่ไหม
ฮะ
อืม
ฝักบัว ฮะ ฝักบัวอันนี้ดูจะเป็นลักษณะการจัดซื้อจัดจ้างใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะเป็นเรื่อง
เรื่องอาคารน่ะ รอท่านผู้ชมสักหน่อย ถ้าเป็นราคาวัสดุครุภัณฑ์จะยึดราคาจากกรมบัญชีกลางวันเดือนปีที่เซ็นอนุมัติใช้วัสดุชิ้นนั้น ต่อให้ภายหลังมีราคาลดหรือเพิ่มก็ไม่ปรับตามราคาปัจจุบันนี่ไงระเบียบราชการ
คือยึดราคาถ้างั้นน่ะแสดงว่าสิ่งที่สตง.ซื้อเราก็ต้องไปดูราคากลางของกรมบัญชีกลางณวันเดือนปีที่เซ็นอนุมัติซื้อ
ตอนนั้นจำได้แล้วตอนนั้นจะสร้างที่ปทุมธานีก่อน
แต่ที่ปทุมธานี
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นที่อันนั้นปีนั่นน่ะ55นั่นไง ตอนหลังมาใช้ที่รถไฟที่จตุจัก
ค่ะ
ร ไหน
อ๋องั้นต้องไปเปรียบเทียบราคากลางของกรมบัญชีกลางณวันที่มีการเซ็นอนุมัติให้ซื้อ ต้องไปดูราคาณวันนั้นน่ะของกรมบัญชีกลาง
เอาต่อ ตะกี้ถึงไหนแล้ว น้องติดใจอีกไหม เชื่อไหมเดี๋ยวตึกนี้ต้องมีของหรูหราออกมาอีก
ทยอยออกมา
น้องเชื่อพี่ไหม
เชื่อค่ะ
ฮะ
เชื่อตอนนี้ห้องต่างๆก็ทยอยออกของต่างๆก็ทยอยออก
คือผมก็ไม่เข้าใจนะสตง.ต้องมีห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ขนาดนั้นข้อมูลมาดิ
ห้องจัดซึ่งมันไม่ได้อยู่ในอาคารที่ถล่มนะคะ
อยู่อีกอาคารหนึ่งคุณชัชชาติจะไปเดินอยู่เลย
มันอยู่ในอาคารข้างๆใช่แล้วคุณชัชชาติก็เลยไปเดินดูซึ่งคุณชัชชาติก็ดูตกใจเหมือนกันว่ามันใหญ่ขนาดนี้เอาไว้ทำอะไร
นั่นน่ะสิเอาไว้ทำอะไร เอาข้อมูลของแบงค์มา
ห้องประชุม ใหญ่โตมาก
มีเสียงคุณชัชชาติเดี๋ยว
โอ้นี่ใหญ่
คุณแบงค์สุพนัท
ห้องประชุม ใหญ่โตมาก เอาไว้ทำอะไรเนี่ย โอ้โห มันคืออะไร มันคือห้องประชุมหรือมันคือ ห้องจัดเลี้ยง หรือมันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ใหญ่โตดีนะ แข็งแรงนี้ไม่พังเนาะ เออ จริงไม่ให้มันนอนในนี้ก็ดีอยู่นะเนี่ย เขาไว้ทำอะไรเนี่ย เอาไว้ประชุมมั้ง อ่ะไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกัน แต่นี่เป็นตึกเตี้ยไง สแปนก็1 2 3 4 5น่าจะสักกว่า9แล้ว3 50 เมตรนะเนี่ย โอ้ใหญ่เลยครับ จัดงานแต่งงานได้แถวนี้ โอ้นี่ใหญ่ ห้องประชุม ใหญ่โตมาก เอาไว้ทำอะไรเนี่ย โอ้โห มันคืออะไร มันคือห้องประชุมหรือมันคือ ห้องจัดเลี้ยง หรือมันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ใหญ่โตดีนะ แข็งแรงนี้ไม่พังเนาะ เออจริงมันให้มันนอนในนี้ก็ดีอยู่นะเนี่ย
เอาไว้ทำอะไร อันนี้ก็เหมือนก็อีก คือการจะออกแบบทำเนี่ยมันต้องผ่านการอนุมัติใช่ไหมห้องสันทนาการ
นี่มันคืออยู่ข้างๆมันเป็นตึกเตี้ย
เอาไว้ทำอะไร
ใช่เอาไว้ทำอะไร
ฮะ เอาไว้ทำอะไร100 ล้าน เอาข้อมูลแบงค์ขึ้นมาเลย
คุณแบงค์สุพนัทอะค่ะ
สุพนัทมีชัยนันท์มันก่อนน่ะนี่ไง
อันนี้แปลน
ตัวหนังสือตัวหนังสือสิตัวหนังสือ ตัวหนังสือเขาจะบอกขนาดเลย ไหน
ไหนขอขยับเข้ามานิดนึงได้ไหมคะ
บางท่านเข้ามาทีหลังพี่ยศตึกสตงมีโรงหนังด้วยเหรอ โรงมหรสพหรือไม่ก็หอประชุม แล้วแต่ใครจะมอง พี่ยศมีห้องจัดคอนเสิร์ต ก็ถ้าใช่ก็อาจจะเป็นห้องตะกี้
โอ้คอนเสิร์ตฮอลเลย
ไอ้โถง
อ๋อเพราะว่าค่าระบบโสตนี่20
อันนี้
ล้านนี่มันต้องคอนเสิร์ตแล้วค่ะใช่ไหม
นี่ไงคอนเสิร์ตเห็นไหม
หรือว่าเดี๋ยวเปิดให้คนมาเช่าทำคอนเสิร์ต
แล้วมันหน้าที่ไหม เจเจมออยู่ข้างๆเนี่ยเขาก็มี คอนเสิร์ตฮอลล์เขาดีด้วย เจเจมออ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจจะมาแข่งกับเจเจมอเหรอ เอาน้องคุณโตเคยไปจัดที่เจเจมอใช่ไหม
ใช่ฮอลดีมากเสียงดีค่ะ อืม
หรืออยากจะมีคอนเสิร์ตฮอลล์
เอาไว้ให้คนมาเช่าใช่ไหมคะเป็นคู่แข่งกับ JJ Mall
น้องถาม โตที่กล้าจัดไหม เอาพบกันที่สตง เปียโนแอนไอ
แอดสตง
ข้อความของแบงค์ขึ้นมาสิ น้องใบอ่านไปพี่ไปสั่งงานนิดหน่อย
อ่ะไหนข้อความคุณแบงค์ไปขอดูหน่อยนะคะนี่ค่ะบอกห้อง
แล้วก็ต่อเรื่องโสดเลยน้องอ่านเลย
ค่ะ
ไอ้ห้องที่คุณชัชชาติบอกอ่ะ
ค่ะบอกห้องสันทนาการตึกสตงขนาด 3,000 ตารางเมตรห้องเดียวเนี่ยคุณแบงค์สุพนัทบอกใช้เงินภาษีกว่า100 ล้านค่ะแหมมีอีโมจิแบบเป็นงานเลี้ยงเต้นรำด้วยนะคะเห็นไหม คุณแบงค์บอก3,000 ตารางเมตรเนี่ยมันจะมีเวทีขนาด150 ตารางเมตรพร้อมห้องแต่งตัวชายห้องแต่งตัวหญิง มีห้องครัวสำหรับเตรียมอาหารมีห้องน้ำคุณผู้ชมคะ45 ห้อง มีลิฟต์3ตัวมีบันไดอยู่4มุม คาดว่าไว้จัดปาร์ตี้โต๊ะจีนงานเกษียณงานฉลองปีใหม่ไม่ต้องเสียเงินไปปิดร้านใช้ที่หลวงไฟหลวงเงินหลวงช่ำๆ ใช่ไหมเพราะอย่างคุณชัชชาติยังงงเลยว่าห้องนี้เอาไว้ทำอะไร มันใหญ่มากเนี่ยค่ะ คุณแบงก์ก็เลยบอกคาดว่าไว้จัดปาร์ตี้โต๊ะจีนงานเกษียณงานฉลองปีใหม่ไม่ต้องเสียเงินไปปิดร้านใช้ตรงนี้แหละ ที่หลวงไฟหลวงเงินหลวงช่ำๆอ่ะ ส่วนโรงหนังที่คุณผู้ชมถามมาถึงเนี่ยค่ะ เพจ CSILA เขาเปิดนะคะบอกสตง.มีโรงหนังส่วนตัว 200 ที่นั่งใช่หรือไม่เป็นเครื่องหมายคำถาม บอกเป็นภาพจากแบบก่อสร้าง 3 มิติ แสดงให้เห็นว่าในอาคารแห่งใหม่ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตง.เนี่ยมันจะมีห้อง คล้ายๆโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่ พร้อมเก้าอี้เรียงแถวแบบโรงหนัง นี่เรียงอย่างนี้ค่ะ รองรับผู้ชมกว่า 200 ที่นั่ง เห็นไหมแล้วลักษณะมันเหมือนถ้าดูแบบ 3 มิติมันเหมือนเป็น slope ขึ้นมาด้วยนะคะ มันเป็น slope เหมือนเวลาที่เราไปดูหนังใช่ไหมมันจะเป็น slope ขึ้น หรือเราไปดูการแสดงดูละครเวทีเนี่ยมันจะเป็น slope เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเวทีอยู่ตรงนั้น เพจ CSILA เขาบอกคำถามคือ นี่คืองบประมาณเพื่อประชาชน หรือเพื่อความสบายของผู้มีอำนาจ หน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบความโปร่งใสของรัฐ ก็คือหมายถึงสตง.แต่กลับมีความฟุ่มเฟือยซ่อนอยู่ในงบของตัวเอง เนี่ยค่ะ
นะ อ้าวนี่อันนี้อะไร
แล้วเพจ CSILA เขายังบอกด้วยนะคะ อันนี้โรงหนังค่ะ
พี่คิดเพลงสำหรับเรื่องนี้ได้แล้ว
เพลงอะไรคะ
เพลงของผู้อัญชลีจงคดีกิจ
ร้องว่า
เรื่องทั้งหมดความหรูหรามันเริ่มต้นจากอะไร ฝักบัว
อ๋อความหรูหราเริ่มจากฝักบัวใช่ใช่ฝักบัวถูก
จากฝักบัวหนึ่งเดียวตึกนี้ ฮะ
พี่ปูแกจะโอเคใช่ไหมคะ
เริ่มเลยคอนเสิร์ตฮอลล์เลย จากฝักบัวหนึ่งเดียวตึกนี้ คิดว่ามี
กี่คนเข้าใจ
ว่าทำงานจะต้องอาบน้ำ
ทำไม
อะไรอย่างเงี้ย พี่คิดได้แล้ว พี่ปุ๊เชิญเลยอัญชลีได้ไหม อ้าวไอความหรูหราทั้งหมดมันเริ่มจากไหน
พี่ปู ฝักบัวค่ะ
จากฝักบัวหนึ่งเดียวตึกนี้ เห็นไหม เดี๋ยวต่อ ไหน <laughs> ท่านผู้ชม ไหน
นี่คุณผู้ชมบอกแล้วตัดงบอาหารกลางวันเด็กนี่ดีจัง แล้วเอามาสร้าง หอของตัวเอง
ไม่ได้ตัดงบเข้าไปตรวจสอบว่าใช้งบประมาณถูกต้องไหม ท่านผู้ชม เอาเป็นต้นว่า อะไรนะ งบอาหารกลางวันเด็กเนี่ยหัวละ22 ถึง 28 บาทเอง
ใช่
การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเป็นยังไงถูกไหม
ค่ะ
ตะกี้ข้อมูลที่นำเสนอเกี่ยวกับโครงการเนี่ยของเพจไทยพับบิก้าใช่ไหม ต้องให้เครดิตเขาสักนิดหนึ่งนี่
อันไหนนะคะ อ๋อใช่ใช่ใช่ที่ว่า
เป็นการหยิบข้อมูลเดิมอ่ะ
กรมบัญชีกลางเป็นผู้ตรวจสอบ
อืม
สตง.ค่ะช่วงปีงบประมาณ
อืม
54-65 ที่เราเล่าไปนะคะ
อืม
นี่เป็นข้อมูลจากเพจไทยพับลิก้านะคะขอบคุณค่ะ
อืม อ่ะ